นั่นก็เป็นวันแรกนะคะกับการเดินทางไปสมัครทหารพรานของหนุ่มชุดเดียวสู้เพื่อแม่กับรหัส 203 ค่ะ ที่เขานะคะอยากเป็นอาสาสมัครทหารพราน เพื่อนำสวัสดิการไปดูแลแม่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตนะคะต่างก็ลุ้นสุดใจ หลายคนก็ถึงกับมีน้ำตารอการประกาศผลสอบไปกับเขา และในที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าเขาคงถูกกำหนดมาแล้วจริงๆ เมื่อการประกาศผลสอบนะคะ เขาก็สามารถผ่านรอบแรกอยู่ที่ลำดับที่ 59 ค่ะ ซึ่งเขานะคะยังต้องรอการสอบอีก 2 รอบนั่นก็คือวิชาการและสอบสัมภาษณ์ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นี้ค่ะโดยเรื่องราวของหนุ่มคนนี้นะคะได้เป็นที่สนใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากค่ะ จากกรณีที่ครูโยค่ายฝึกสิงห์ดำได้โพสต์คลิปลงใน TikTok เล่าเรื่องราวของหนุ่มคนนี้นะคะ ตอนมาสมัครทหารพราน ด้วยการสวมใส่เสื้อตัวเดิมกางเกงตัวเดิมกับเหตุผลของเขาคือ อยากเป็นทหารพรานหวังนำเงินไปเลี้ยงดูแม่ โดยมีข้อความว่าน้องคนนี้ใส่เสื้อตัวเดิมกางเกงตัวเดิมตอนมาสมัคร วิ่งเข้าที่1และเวลาดีที่สุดเพื่อจะสอบเป็นทหารพรานมีเงินเลี้ยงแม่ ขอให้ความฝันน้องสำเร็จ ขอชื่นชมคนนี้ครับ โดยพบว่าชายหนุ่มคนดังกล่าวนะคะ ก็คือนายจตุพรสาพิราช หรือที่หลายคนเรียกบัวขาว 203 ตามหมายเลขประจำตัวสอบที่ติดอยู่บนอกเสื้อ เป็นชาวอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งเขามีเป้าหมายอยากเป็นทหารพรานก็คือนักรบชุดดำในพื้นที่ทพ 23 ไทยกัมพูชาลาว หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ เข้ามาแสดงความชื่นชม และให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก พร้อมเอาใจช่วยให้หนุ่มคนนี้สอบผ่านจนสามารถเป็นทหารพรานได้ตามฝัน ซึ่งหลายคนนะคะ รวมทั้งตัวเขาเองก็รอลุ้นการประกาศผลสอบรอบแรก ซึ่งก็ได้มีการประกาศในวันที่ 30 ตุลาคม 2567 ค่ะ โดยการสอบในวันนั้นนะคะ ก็มีผู้สนใจเดินทางไปสมัครเป็นจำนวนมากค่ะ เป็นการสอบสมรรถภาพ ซึ่งก็มีทั้งการวิ่ง 2 กิโล ลุกนั่ง ดันพื้น หลายคนนะคะก็มีครอบครัวไปให้กำลังใจ แต่หนุ่มจตุพรรหัส 203 ค่ะ เขาเดินทางไปคนเดียวด้วยมอไซค์กับชุดคู่ใจ แค่ชุดเดียวติดตัวนี่แหละค่ะ ล่าสุดนะคะ ครูโยค่ายฝึกสิงห์ดำค่ะ ก็ได้มีการโพสต์แจ้งข่าวผลการสอบจากทางเพจกรมทหารพรานที่ 23 ได้ประกาศผลการสอบคัดเลือกบุคคลพลเรือนและทหารกองหนุน เข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานชายประจำปี 2567 โดยมีชื่อนายจตุพรสาพิราช หมายเลขประจำตัวสอบ 203 ผ่านการทดสอบในลำดับที่ 19 ซึ่งเขารับ 60 คน เรียกได้ว่าฉิวเฉียดจริงๆค่ะ แม้จะเป็นเพียงการผ่านการทดสอบขั้นที่ 1 เท่านั้นนะคะ ยังเหลืออีก 2 ขั้นค่ะสำหรับการทดสอบนะคะมี 3 ขั้น โดยขั้นที่ 1 ก็คือ ทดสอบร่างกาย 3 ท่าในลุกนั่ง ดันพื้น แล้วก็วิ่งค่ะ ส่วนขั้นที่ 2 ก็คือสอบภาควิชาการ และ 3 สอบสัมภาษณ์ โดยการสอบคัดเลือกขั้นที่ 2 นะคะ จะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่ฝ่ายทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถึงจะเป็นการสอบผ่านขั้นแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี โดยหลายๆคนนะคะ ก็ยังคงเอาใจช่วยให้เขาสอบผ่านขั้นที่ 2 อีกด้วย ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับบัวขาว 203 อีกแรงนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ